อ่ะสวัสดีครับนะครับ วันนี้ครูชายนะครับ จะพามาชมนะครับ วิธีการขับรถนะครับ ฝึกขับรถในสนามเป็นภาคปฏิบัตินะครับ วันนี้เป็นนักเรียนสุภาพสตรีนะครับ มาจากจังหวัดจังหวัดอะไรนะครับ จังหวัด
บุรีรัมย์ค่ะ
อาบุรีรัมย์นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนขับรถไวไดรังสิตปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นอ่ารถบรรทุกเพื่อการขนส่งชนิดที่สองนะครับ เดี๋ยวครูชายจะพานะครับ ให้ทุกคนมาชมว่าสุภาพสตรีก็สามารถเรียนได้นะครับ ไม่แพ้ผู้ชายนะครับอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักนะครับกับน้องอ่ะสวัสดีครับน้องฝ้าย
โอเค
อ่าก็แนะนำตัวเองนิดนึง
ชื่อฝ้ายค่ะ
ครับอ่าชื่อเล่นชื่อฝ้ายนะครับ
ค่ะ
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็คือเดินทางอ่าขึ้นรถทัวร์มาเลยนะครับ มาลงอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เสร็จแล้วทางคุณครูนะครับไปรับจากฟิวเจอร์มานะครับ มาที่โรงเรียนเรานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็มานอนพักนะครับ ที่ห้องที่ทางโรงเรียนจัดไว้ให้นะครับ ก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถมาเรียนได้นะครับ มีที่พักให้ฟรีนะครับอ่าวันนี้น้องฝ้ายจะเอาใบขับขี่นะครับทสองเอาไปขับรถอะไรครับผม
รถหกล้อค่ะ
อ่ารถหกล้ออ่าขนส่งอะไรครับ
ขนส่งพัสดุค่ะ
ขนส่งพัสดุเกี่ยวกับ
คล้ายๆกับเคอเคอรี่ค่ะ
เคอรี่นะครับ ก็ขนส่งจากจากที่ไหนไปไหนครับ
จากเหนือลงใต้ค่ะ
จากเหนือไปใต้เลย
ใช่
แล้วจากใต้มาเหนือด้วยไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหนะครับ เดินทางยาวไกลมากนะฮะต้องระดับมืออาชีพนะครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับประสบการณ์เคยขับมาแล้วกี่ปีแล้วฮะ
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ่าหนึ่งปีนะครับ ก็มาเรียนกับครูชายนะครับ เพื่อเสริมทักษะและก็ทำใบขับขี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใบขับขี่เนาะ
ค่ะ
อ่ารอดมาได้ไงเนี่ย
ก็ขับแต่ทางตรงอย่างเดียวค่ะ
อ๋อไม่เจอเลย ไม่เจอด่านเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ่านะครับ ก็นะครับไม่แนะนำนะครับ ถ้าเราจะขับรถบรรทุก ถ้าเรายังไม่มีใบอนุญาตนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ใครที่อยากจะขับรถบรรทุกเป็น หรือขับเป็นอยู่แล้วนะยังไม่มีใบอนุญาตแนะนำมาที่โรงเรียนสอนขับรถไวไดนะครับ เดี๋ยวครูชายนะครับ จะจัดให้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับอ่าขั้นตอนนะครับ และการปฏิบัติในสนาม เดี๋ยวโดยน้องฝ้ายนะก็มาเรียนไปแล้วประมาณสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงเบื้องต้นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝีมือน้องฝ้ายจะเป็นอย่างไรอ่ะนะครับเชิญน้องฝ้ายได้เลยครับอ่ะ วันนี้นะฮะสัดส่วนความสูงของน้องฝ้ายน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็อาจจะดูแล้ว ไม่ค่อย เหมาะ กับรถบรรทุกสักเท่าไหร่แต่ก็ขับได้นะครับขับได้ นะวิธีการขับขับได้ นะ อ่า นะครับ ก็ขึ้นรถนะครับอย่าลืม คาด belt ใส่ก่อนนะครับ นะปรับเบาะปรับที่นั่งให้เรียบร้อยแล้วคาด belt นะครับ ต้องคาด belt ทุกครั้งนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ปิดประตูนะครับปิดประตูนะครับอ่า อ่าสตาร์ทเครื่องเลยนะครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่อง อ่าเดี๋ยวครูขึ้นไปด้วยนะครับ อ่านี่ก็คือรถ ฝึกหัดนะครับรถฝึกหัด ของโรงเรียนนะครับ อ่าฮะก็จะมีอยู่สองคันนะครับ อ่า มี คันนี้ป้ายป้ายแดงครับเพิ่งจะซื้อมานะครับ อ่าส่วนคันนี้นะครับ เก่าหน่อยนะฮะแต่เก่าคันนี้เก่าแต่เก่านะครับ อ่า เดี๋ยวให้น้องฝ้ายนะครับ อ่า ตัวนี้ครูได้ทำการสอนเกี่ยวกับการตรวจเช็ครถเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะผ่านขั้นตอนนั้นไปเลยนะครับให้นักให้น้องฝ้ายเริ่มปฏิบัติ นะครับในภาคปฏิบัติ อ่าถ้าน้องฝ้ายพร้อม อ่าก็เริ่มได้เลยนะครับเริ่มปฏิบัติได้เลยนะครับ นะครับก็ก่อนออกตัวรถอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ดูที่กระจกนะครับ นะครับก็มองกระจกซ้ายมองขวานะครับดูนะครับ ถึงจะมีรถหรือไม่มีเราก็ต้องชำเลืองกันอยู่ตลอดเวลา นะครับสัดส่วนไม่ใช่ปัญหานะครับเกี่ยวกับการขับรถบรรทุกนะครับ อ่าเพราะว่าเบาะของเราเนี่ยมีไว้ให้จัดนะครับในท่าทางการขับขี่อยู่แล้ว นะครับ ดูวิธีการขับนะครับของน้องฝ้ายนะฮะ มาเรียนกับครูชายไปแล้วประมาณสองชั่วโมง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนามของเรา เนาะ อ่านะครับ อันนี้จะเป็นการนะครับหยุดรถบนทางลาดชันนะครับเดี๋ยวเรามาชมน้องฝ้ายกันนะครับว่า จะปฏิบัติ นะครับ ได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับจากที่เราสอนไปแล้วเนี่ยนะ ก็ไปหยุดรถบนทางลาดชันนะครับในจุดที่เรากำหนดไว้ นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะวิธีการนะครับ อ่านะครับก็มาหยุดในเส้นที่เรากำหนดนะครับไม่เลยป้ายหยุด นะครับ อ่า วิธีการจอดหยุดนะครับ อ่าอันนี้เราปลดเกียร์ว่างนะครับปลดเกียร์ว่างเรียบร้อยนะครับปลดเกียร์ว่างไม่นึกถึงภาพตอนเราติดรถรถติดไฟแดงนะฮะ อ่าติดไฟแดงตอนนี้รถเราติดไฟแดงอยู่ นะครับ อ่า อ่า ถ้าน้องฝ้ายพร้อมน้องฝ้ายไปได้เลยครับ นะขนาดเคลื่อนตัวห้ามประมาทหวาดเสียวหรือรถนะครับไหลเคลื่อนเกินในจุดที่กำหนดนะครับ นะครับอ่าขึ้นไปนิ่มนวลนะครับขึ้นนิ่มมาก อ่าก็ครูชายก็จะพาชมบรรยากาศ ภายในสนามด้วยนะครับแล้วก็ดูน้องฝ้ายขับไปด้วย นะขนาดปฏิขับอยู่เนี้ยนะครับ ก็จะมีรถที่มาเรียนกับเราด้วยนะครับมือใหม่ ช่องนี้นะครับเป็นช่องนะครับเดินหน้าถอยหลังในช่องทางตรง นะครับ ก็ขับรถไปหยุดนะครับในจุดที่กำหนดเสร็จแล้วก็หยุดรถแล้วถอยหลังกลับนะครับ เรามาดูน้องฝ้ายถอยหลังกันนะครับ อ่า นะครับพอพ้นหลักแล้วนะครับเราก็เดินหน้า นะครับเดินหน้า นะครับดูแล้วน้องฝ้ายชิลมากตอนนี้ ข้างหน้าจะเป็นโค้งนะครับ โค้ง เขาเรียกว่าโค้งรัศมีแคบนะครับ ต่อไปเราจะเข้าโค้งนะครับ ซ้ายนะครับเป็นรูปตัว เอส นะครับ พอรถเคลื่อนตัวนะเท้าต้องวางที่พื้นนะครับ รถบรรทุกเท้าจะไม่มีการนะครับไปแตะที่แป้นคลัตช์นะครับเพราะว่าจะทำให้คลัตช์เราลื่นได้ นะครับ คลัตช์นะครับมีหน้าที่เดียวก็คือตอนหยุดและจอดรถหรือเปลี่ยนเกียร์เท่านั้นนะครับ จะไม่มีการขับรถแล้วเท้าไปวางที่แป้นคลัตช์นะฮะ อ่านะครับก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆโรงเรียน นะครับสนามฝึกใหญ่นะฮะใหญ่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ท่านที่สนใจที่จะมาขับนะครับ ก็มาฝึก เรียนได้นะครับขับเป็นนะครับก็เสริมทักษะนะครับให้ถ้าขับไม่เป็นก็จะสอนให้นะครับตั้งแต่เบื้องต้น นะครับ อ่าตอนนี้น้องฝ้ายมองไกลน้องฝ้ายเห็นอะไรครับ
เห็น หญ้าค่ะ
อ่าฮะ
หญ้าแล้วก็รถ แล้วก็
ครับผม
กำแพงค่ะ
อ่า อ่าแล้วถ้าน้องฝ้ายมองใกล้น้องฝ้ายเห็นอะไรครับ
รถเก๋งค่ะรถทัวร์ค่ะ
อ่า ครับผม
กรวยค่ะ
อ่า นะครับท่าต่อไปนะครับจะเป็นการจอดนะครับ ชิดขอบทางด้านซ้าย นะครับ นะครับ อันนี้เราต้องหยุดรถนะครับเพื่อเตรียมตัวนะครับเข้าจอดนะครับ ถ้าน้องฝ้ายพร้อมก็ปฏิบัติได้เลยนะครับ ครับเราจะจอดด้านซ้ายเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วยนะครับ นะเพื่อให้รถหลังเขาทราบนะครับว่าเราจะทำอะไร อ่านะครับ ก็จอดให้รถชิดขอบทางด้านซ้ายนะฮะ หน้ารถไม่เลยป้ายหยุด นะครับโอเคสวยงามมาก อ่า ครับเจอป้ายหยุดนะครับ เราต้องหยุด นะครับจะมีรถหรือไม่มีก็แล้วแต่เราต้องหยุดนะครับ ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจร อ่า นะครับตอนนี้เราจะเลี้ยวขวา นะครับเราก็จะเปิดไฟเลี้ยวขวา อ่านี่ก็บรรยากาศนะครับภายในสนามของเรา นะครับ นะครับ ก็จะวนมาสู่นะครับหยุดรถบนทางลาดชัน นะครับหยุดรถบนทางลาดชันนะครับ ออกตัวไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ อ่า นะครับในสนามของเรานะครับมีทั้งหมดสิบสามท่าฝึก นะครับ น้องฝ้ายกำลังจะถอยหลังนะครับ เป็นไงครับ
สบายสบายค่ะ
สบายสบายชิวๆเลย
ค่ะ
นะครับ ความรู้สึกช่วยแนะนำหน่อย นะครับว่าเพื่อนที่อยากจะมาเรียนกับเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณครูสอน
ครูสอนไม่โหดค่ะ <laughs> สอนแบบเป็นกันเองค่ะ
อ่า
เรียนง่ายค่ะ
ครับ
เข้าใจง่ายด้วย
จากจากเมื่อเช้าใช่ไหมฮะกับตอนนี้
ค่ะ
นะครับเป็นยังไงความรู้สึกจากเมื่อเช้ากับตอนนี้ความรู้สึกเรา
เมื่อเช้าเก่งๆหน่อยค่ะ
นะฮะ
แต่พอได้ขับไปขับมาก็ ง่ายค่ะ สบายเลยค่ะ
ครับ มีอะไรที่จะแนะนำเพื่อนๆมันจะมาเรียนไหม
ก็ มาเรียนก็ ง่ายค่ะ เรียนง่าย
นะครับน้องฝ้ายเราจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่จะเน้นปฏิบัตินะครับปฏิบัติเก่งนะครับใช้ได้เลยนะฮะใช้เวลาสอนกันแค่สองชั่วโมงนะครับน้องฝ้ายก็จะเข้าใจ นะครับเข้าใจวิธีการปฏิบัตินะครับ ทั้ง ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในสนาม นะครับ ก็ส่วนมากนะครับผู้หญิงนะฮะมาเรียนกับเราก็จะเป็นคนใจเย็น นะครับขับแล้วใจเย็นนะครับดูแล้วปลอดภัยนะครับ จะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่าส่วนใครที่ได้ดู YouTube หรือคลิปที่ครูชายทำในวันนี้นะฮะแล้วสนใจนะครับอยากจะมาเรียน นะครับหรือจะมาเสริมเพิ่มทักษะ นะฮะ นะครับก็ให้กดติดตามนะครับ ในช่อง YouTube นะครับครูชายสอนขับรถได้เลยนะครับเดี๋ยวก็มาติดตามกันว่าคลิปหน้าเนี่ยครูชายจะนะครับ ทำอะไรมาให้ดูนะครับถ้าดูแล้วก็ช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ด้วยนะครับขอบคุณครับ